อันนี้ผมลงไว้นี่นะครับ
ลงไปเลย ลงไว้ในเครื่อง
นี่ปุ๊บผมก็ก๊อปของโปรแกรมลงก็คือของต้าเหวินเนี่ย
อืม
เราคัดลอก วางที่หน้าเดสก์ท็อปได้ ใช่แล้ว ปุ๊บก็เข้าไปแตกไฟล์ WinColor ไอตัว 3x4 อ่ะพี่แล้วก็แยกไฟล์ พอแยกไฟล์เสร็จก็มาที่ Manage คอมพิวเตอร์จัดการ เราไปที่ Device Manager ถ้าเป็นพอร์ตของเครื่องตัวนี้มันจะขึ้นตัวนะครับ PR ครับ ก็ปรับปรุง ค้นหาซอฟต์แวร์ เรียกดู ก็ใช้ 3x4 ใช้เป็นตัว 32 ก็ USB drive ก็ใช้ W2K
ถ้า32ก็จะมี 2K
ใช่ครับ ถ้าเป็น 64 ก็เป็น USB 64 บิตไปเลย
โอเค
ตัวนี้ครับ W2K ก็ตกลง อันนี้ก็ติดตั้งซอฟต์แวร์ ครับก็อันนี้เป็นWindows 7 64 กับ 32 รับคือรับได้ 2 ตัวเลย ครับ
มึงปอนนี่
ก็
ฉันตรึกตรึกตรึก
เข้ามาที่ 3x4 ครับ โปรแกรมตัวใหม่ของ Starword แล้วก็ คลิกขวา Run Admin เรียกใช้ผู้ดูแล ปุ๊บก็กดออนไลน์เครื่อง อันนี้ก็คือหน้าตาโปรแกรมของเครื่องก็คือมาตั้งค่าอีกนิดหน่อยสิ อันนี้ติ๊ก X2 พัดติ๊กก็ได้ไม่ติ๊กก็ได้ X2 พัดก็คือ สีมันจะลงหนักกว่ากันครับแต่ถ้าไม่ติ๊กก็ไม่เป็นไรก็ตรงนี้เลือกเป็น light ครับโดยมีขวาซ้ายขวา ก็เรียก light ปุ๊บมาตั้งค่า นี้ แล้วก็มา อันนี้ตั้งค่าชุดตัวดูดพี่ตัวนี้แรงดูดมอเตอร์ ครับ ตัวนี้ตั้งค่าทั่วไป ตัวนี้ตั้งค่าสีพี่ความละเอียดพิมพ์ละเอียดไม่ ละเอียดแล้วก็ไม่ละเอียด ครับ ตัวนี้ไอ set IP ของถ้าเป็นตัวเก่าจะได้เซตตัวนี้ใหม่
แบบนี้ไม่ต้อง
ตัวนี้ไม่ต้องเซต ตัวนี้ก็เลือกตัวการพ่นของเม็ดสี ครับ หนึ่งตั้ง ตัวนี้ก็เป็นตัวชี้ สีขาด Enter เสร็จแล้วเรียบร้อย ติดตั้งโปรแกรมตัวนี้เสร็จก็มาติดตั้ง Maintop ครับ เขาใช้เป็น Maintop no doc ครับ ก็แยกไฟล์ ปุ๊บก็ไปที่ Maintop ครับ โปรแกรม Maintop แล้วก็ install ครับ ว่าเย่ ตัวนี้ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะพี่ตัวเลขยิ่งมันต้องใส่ตัวเลขด้านหลัง
อะไรได้
อะไรก็ได้ที่เป็นตัวเลข
หมด
ก็กดโอเคครับมันก็จะโหลดโปรแกรมให้ ติ๊ก ตัวนี้ติ๊กข้างล่างมันจะถามว่า restart คอมครับ เราก็ไม่รีเดี๋ยวรีเอง ก็ดึง Maintop ตัวนี้ออกมามันจะมี2ตัวพี่
ตัวที่สอง
Maintop Print แล้วก็ Maintop เฉยๆก็ดึงตัว Maintop เปล่าออกมา ก็ไว้ที่หน้าเดสก์ท็อป ครับ ทีนี้ การใส่ ICC สีใช้เป็นตัว WinColor หรือ ZTDX5 ก็ได้ใช้ได้2ตัว
ต่างกันยังไง
ถ้าเป็น ZTDX5 นี่มันเป็น ลงเม็ดสีหนักหน่อย ครับ แต่ถ้าใช้ WinColor ก็คือปานกลางเลย ก็ WinColor ก็ก๊อปหมดเลย คัดลอกแล้วก็ไปโปรไฟล์ของ Maintop คลิกขวาคุณสมบัติครับ เปิดตำแหน่งไฟล์แล้วก็วาง คลิก เสร็จแล้วครับ แล้วก็ลองเปิด Maintop อีกทีนึง พอปุ๊บไปที่ไฟล์ new ด้านข้างเปลี่ยนเป็น0หมดเลย แล้วก็เช็ค ICC ไปที่ไฟล์ Print Setting Install นะครับมันจะขึ้น ICC ที่เราครอบวางใส่ ก็มี6สี4สี Eco Ink 4 Eco Win ครับเราก็ใช้4 Eco Ink
ก็ไอ้ water ink นี่คืออะไร
Water Ink ก็คือเหมือนสีมันจะลงหนักกว่า
อ๋อ
ครับ
เราใช้ eco ink
Eco Ink
มันไม่เกี่ยวกับหมึกน้ำหมึกน้ำมันไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวครับใช้ได้เหมือนกัน ครับก็กดโอเค Water Ink ครับ อันนี้แสดงว่าทำไม่ได้ก็ ไปครอป ของ TZ5 ได้ ถ้า TZ5 จะลงอีกอย่างหนึ่งนะพี่
อืม
ครับก็มาที่เป็นท็อปเหมือนเดิมครับ ไปที่ไฟล์ Print Setting Install Custom เอาใหม่ เดี๋ยวไป Install Custom ครับแล้วก็เลือกหน้า Desktop ก็หาโปรแกรม ใช้ TZ5 ใช่ไหมครับ เอาตัวนี้ อันนี้เราเป็น MKS4 ครับโอเค แล้วก็มาเช็ค ว่า ICC เข้าไม่เข้าก็มาที่ Print Property ครับ ถ้านี่เป็น ปุ๊บมันจะตั้งค่า ICC ให้ อันนี้ก็คือปกติ ครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวนำไฟล์
อืม
ตัวนี้บอกขนาดไซส์ตัวนี้บอก part ตัวนี้ part ครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว
แล้วลองดึงไฟล์งานสั่งเป็น
ดึงไฟล์งาน
อะไรก็ได้
เปิดมันครับเปิดตัวนี้ครับจะขึ้นตัวนี้จะจัดตัวเข้าไซส์เพจด้านหลังเพจด้านหลังเนี่ยคือเหมือน หน้ากระดาษเรา
กดตัวนี้
เรียง
ใช่
กดตัวนี้เมื่อกี้ตัวไหนนะพี่
ตัวนี้ลูกศรไปกลับ
ตัวนั้น
สองตัวนี้ เรามาที่ ตัวที่สามคือ import หรือไปที่ไฟล์ก็ได้ import picture เดี๋ยว ไม่ใช่ อันนี้ก็เลือกรูป ครับ ค้าง ก็ Open ออกมาปุ๊บเช็คไซส์ก่อนทีนี้ เช็คไซส์ว่าPhotoshop เขาสร้างไซส์มาเท่าไหร่ใช่ไหมครับตอนนี้ไซส์อยู่ที่210 21เซน ครับ คูณ12เซน ครับเดี๋ยวผมเช็คไซส์ก็ไปคลิกขวา Frame Album
อืม
Original Size อันนี้คือ299ก็คือ3เมตร3เมตรคูณเมตร70ครับ อันนี้เราเปลี่ยนไซส์ก็ได้เอาสักเมตรหนึ่งมา ครับ ก็โอเค
อันนี้มันก็จะพิมพ์เม็ดหนึ่งเลย
ใช่ครับ
โอเค เอาดวงเล็กๆก็
พอได้ปุ๊บเราก็มาสร้างเพจด้านหลังใช่ไหมครับ
อืม
สมมุติถ้าเพจงานอยู่เงี้ยมันจะพิมพ์แค่ในกรอบนะพี่
อืม
ข้างนอกกรอบนี่จะไม่พิมพ์
อืม
เราก็ต้องมาสร้างเพจด้านหลังครอบงานไว้อีกทีหนึ่งก็คือไปที่ไฟล์ Page Setup ครับ ก็ตั้ง size ตัวแรกนี่เป็นตัว W ก็คือ 1,000 ไซส์ตัวที่2นี่คือความยาวคือตัว H ครับ950 590
90 59เมตร
ครับ ใช่ครับ
59เซน
อันนี้ผมเผื่ออย่างละ2มิลก็คือ 1,000 1เมตรก็คือ1เมตร2มิล
อืม
ครับก็ใส่ไป 1,002 มิล ข้างหลังก็5 9 2มิล
อืม
ครับเพื่อให้ เวลางานมัน fix size มันจะได้เต็มกรอบพอดีแต่ถ้าเราไม่เผื่อเนี่ยบางทีพิมพ์ไปกรอบหาย ครับเรากดโอเค ทีนี้เราก็ย่อส่วน ครับ อันนี้เรามาติ๊กแค่2ตัว ปกติโดยตรงแล้วเราจะลากอย่างนี้ใช่ไหมครับจะให้อยู่ตรง
พอดี
กลางกรอบใช่ไหมบางทีลากไปแล้วมันอยู่จะชิดซ้ายขวาบ้างมันไม่ตรงก็เลยติ๊ก2ตัวนี้ก็ได้
อ๋อมันจะตรง
ใช่อยู่ในกลางกรอบพอดีเลย พอได้เสร็จก็มาที่เครื่องปริ้น Property Auto Set ตรงนี้ Auto Size Auto Size นี่ต้องกด Auto Set ทุกทีนะพี่ เห็นไหมฮะไซส์จะขึ้น ถ้าเราไม่กดตัวเนี้ยไซส์จะเป็นไซส์เดิมที่เราสั่งงานไว้ตอนแรก แล้วก็ Auto Set Paper Print โอเคเราโอเคทีคือ save งานเพื่อไปปริ้น ครับเดี๋ยวลอง save ดู ถ้า save เนี่ยจะเป็น .prn นะพี่พี่จะเอาของ ไซส์โปรแกรมเกรดไซส์เสื้อผ้ามาพาดก็ได้
P
PRN
PRN เกรดเสื้อผ้าไอ้เสื้อผ้ามันไม่ใช่ PRN PTN
มันมีนามสกุลด้วยเนี่ย
อ๋อก็คือเอาโปรแกรมเสื้อผ้ามาปริ้นตรงออกนี่ก็ได้
ได้ครับ
อ๋อ
ก็ปุ๊บก็บันทึก ก็รอดาวน์โหลดเสร็จ อันนี้ยังโอเคอยู่พี่ตอนถ้าตั้งเครื่องใหม่ก็ยากหน่อย เพราะมันต้องตั้ง ศูนย์กลางเครื่องตั้งหัวพิมพ์ศูนย์กลาง
นี่ก็คือไม่ได้ตั้งหมายถึงว่าลงโปรแกรมแล้วก็ใช้ได้เลย
เดี๋ยวจะไปลองเครื่อง
อ๋อ พอปุ๊บ เราก็มาที่ WinColor 3x4 นี่ เข้ามาที่ Add ก็เลือกหน้าเดสก์ท็อป save งานเราไว้ ลงมา ก็จะขึ้นรูป โปรแกรมนี้มันดีอย่างก็คือมันจะคำนวณสีให้ว่าใช้สีกี่ ml
WinColor ตัวนี้นะ
ใช่ครับ แล้วนี่ตัวใหม่ล่าสุดของตาเหวินให้มา
ปกติเมื่อก่อนไม่มีตัวนี้ก็คือสั่งจากเมนท็อปเลย
ไม่มีครับ ใช่
อ๋อตอนนี้ก็คือตัวนี้ต้องผ่านตัวนี้แล้วสั่งจากตัวนี้ WinColor
ใช่ ตัวนี้พอดึงปุ๊บเราก็ตั้งจุดเริ่มต้นกันพี่ สมมติผมเอาสัก150เราก็ลอง test สีดูก่อน
อันนี้จบแล้วใช่ไหม
ยัง อันนี้ยังใกล้ไปใช่ไหมพี่ผมว่าสัก200ครับก็ลอง test สีดู 200นี่คือพอดีใช่ไหมครับ
หมายถึงวัดจากนี่เข้ามาแล้วก็
วัดจากยางล้างหัวเป็นหนึ่ง auto clean ก็กดที่ clean ได้เลยครับ
อ๋อคือนี้ก็คือล้างหัวเลยนะ
ใช่เป็น auto clean เหมือนตัวเล็กอะพี่ เดี๋ยวต้องหาวิธีแบบ
นี่ถ้าไม่
ครับ ก็โอเค
อันนี้ก็ปิดละ
เครื่องนี้ครับเครื่องปริ้นเนี่ย